ไปดิ รออะไร
ไอ้สองคนนี้แหละ
Come back ก่อน back เชียว
กูไม่มีหูฟังกูก็ยิงได้เชื่อกู
เออมึงเคยเล่นอยู่ไม่มีหูฟังอ่ะ <laughs> เป็นเมื่อก่อนนะหาห้องนี่แหละออกเข้าใหม่ปิงปิงไอเวน
ตอนนี้ไม่ปิงเลย
ปิงว่ะ
ปิงบัตร
I got the triple elimination medal. I need a weapon.
มันมีใครที่เล่นกับเราบ้างอะ ไอ้อะไรนะไอ้ที่มันอยู่อะไรวะเกาหลีอะ
หาไม่เจอไปไหนก็ไม่รู้
ชื่ออะไร
หาไลน์ไม่เจอ
ที่ไอดีมัน โดน
We will be taking off soon.
อะไรนะ
มันบอกว่าไอดีมันโดนแฮกอะ
Be prepared.
อ๋อ
ใครวะจำไม่ได้
สตีฟไง
แม่งสาม เออ สองสามปีมั้งกูไม่ได้เล่น
<laughs> ผมไม่เล่นต้องสามสี่ปีแล้วเพิ่งกลับมาเล่นได้เดือนกว่าๆเอง
เออ
Go, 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 go.
คนไม่ดีอะ เยอะเลย
ลงไปโอ้มีคนลงแล้วว่ะ
Marked a location.
ไอ้เลยคิว
หาก็ไม่มีปืน
ขึ้นเลย กูไม่มี
กระตุกกระตุกกระตุก ลงที่อื่นก็ได้ ยังอยู่ไหมล่ะ
เอี้ยรอยตีนเต็มเลย
ยังอยู่เหรอเออ
อยู่อยู่อยู่
ทันเปล่า
อยู่อยู่
ถ้ายังอยู่ทันจะลงไปซ้ำ
Help!
ไม่ทันละ
โอ้ยโดนหัวเลย
<laughs> ลงนี่ก็ได้
เย็ดแม่
อีเวนต์มันเหาะได้บินได้
ตรงไหน ที่กูต้องปรับอะไรวะนี่แม่งเลยกระตุก
Help!
ปรับลื่นอันนี้กราฟิก ต่ำสุดอะแล้วก็ ไอ อันนั้นก็สูงสุดเลย เขาเรียกพี่อะไรวะลืมละ
Please recall me. Help! I'm recalling a teammate. Thanks.
เหี้ยเต็มมากเลย
เออ frame rate อะ frame rate ก็สูงสุดเลยแล้วแต่โทรศัพท์ปรับได้
Very good.
มันได้อยู่มันลื่นอยู่
เดี๋ยวก็เข้าที่แป๊บเดียว
Help!
มันเกิดได้สองครั้งเหรอแบบเนี้ย
อ่าถ้าลงอีเวนต์อ่ะมันจะเกิดได้อีกแล้วก็เพื่อนสามารถเรียกได้อีก ถ้าเราตายในข้างนอกนะ
อ๋อ
ไปดีกว่าไปฆ่าคนดีกว่า ซื้อของ ซื้อแต่แม็กเทป
เหี้ยมีกวางด้วยกวนตีนจัด
What?
อะไรนะ
กวางกวาง
เอ๊ะ
แปลงร่างเป็นกวางได้เฉยเหี้ย
No, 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 no.
กวางกวางไอ้สัตว์ <laughs> กูว่าโอ้ยกวาง <laughs> โอเครู้เรื่อง
กวางกวางอะ
<laughs> สีเขียวอ่ะแต่แต่มันน่าจะตัวเราน่าจะไปกับกวางนะไอ้เหี้ยแต่ตัวเรามันหยุดนิ่งอยู่ที่เดิมเนี่ย
เออ
เจอพวกยิงอีกต้อง
ตัวเราอยู่ที่เดิมอะ
ต้องหลบดีๆว่าลมดีสุดแหละ
ไปไหน วิ่งวิ่งวิ่ง
ไป หาเสียงปืน บ้านชุบมี
ทำไมกูบินแบบได้เลยวะ
เอ้ยฝั่งนู้นมีเพื่อน
Watch out! Marked a location.
นู่นเลยนู่นเลยแถบนู้นมีคนโดดลงมา
ไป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 
มีคนโดดลงมาตรงนี้
Watch out!
มัน mark ตรงไหนวะ
ปรับยังอ่ะ
Marked a location.
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว mark ได้แล้ว
เออ มันจะมีให้ตั้งค่านะตอนเรายิงมันจะ mark ให้เอง เรายิงโดนหรืออะไรเนี่ย
ใช่บนเขาเหรอวะ
ในเมืองเนี่ยในเมืองมีนะมีคนโดดลงไปอยู่
มีศพ
เฮ้ยนี่
เห็นแล้ว
โหคมจัด
Oh my god!
คมเกิน
ของจริงกูว่าไม่ได้เล่นตั้งนานแล้ว
คมเกิน
ในเมืองนี้ในเมืองนี้
Marked a location.
ไปไปไปลงไปดิ
Help!
เพื่อนแตกอ่ะ
กูมันยิงเหมือนมึงไม่ได้อะดิ
Marked a location.
โอ้โหยังไม่นิ่งเลยเพื่อน
อย่าแตกแล้วเพื่อนกูไปตามไปทีมันไปแล้ว
เบอร์สามยังชุบไปอยู่เดี๋ยวไปเรียกให้
Please recall me.
ใจเย็นเพื่อน
เออตรงนี้ตรงนี้ น้อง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 
โอ้คมเกิน
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
Marked a location.
เห็นแล้ว เฮ้ยมีคนโดดมาว่ะตรงนู้นอ่ะ เอามาร์คไม่ติด
เนี่ยวะ
Watch out!
ไกลฝั่งนู้นก็มีนะระวังนะ
Watch out!
แถบตรงนู้นอ่ะ ที่เพื่อนตายอ่ะ
ไอ้ทำไอ้บน
มีคน
ไอ้นี่ก่อน
Marked a location.
มีคนชิดกู แตกแตก
ไม่
ตายเลยตายเลยว่ะ
เห็น
เหลือฝั่งนู้น
Awesome.
ตายเดี๋ยว
เออ
Watch out! Marked a location.
ตีทางร้อยเก้าห้า มีคนโดดลงมาอยู่
เอาครับ
ทิศอะทิศอะ
อ๋อโอเคโอเคเห็นละ บนหัวนี่
เออไป โอ้ยลั่นเลยครับ เรียกเรียก
ลั่นหรือเรียกคนวะ
หลอกไง
ไอ้เหี้ยนี่ก็นึกว่าคน ไอ้นี่เขาเรียกอะไรวะ airdrop ใช่ปะ
เออ
กูไม่รู้จะยิงอะเนี่ย เลือดหมด ละ
Please recall me.
ใจโลเหรอได้ปรับใจโลแล้ว
เออเราลืมชุบเพื่อนเลย
เออลืมชุบเพื่อนว่ะ โทษโทษเพื่อน
มีรถมีรถอยู่มีรถอยู่ ยิงก่อนผมก็เล่นได้ มิวมาขับมิว
โอเคเฮ้ยมีคนมา เอ้ยไปไปไป
ยังยิงไม่โดนอีก ครับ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  ยิงให้
ไปชุบเพื่อนก่อน
หลัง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 
เดี๋ยวเราไปชุบเพื่อนก่อน
ก่อน
เดี๋ยวไม่ทัน
ข้างล่างก่อนข้างล่างก่อน บ้านไหน
ชุบเพื่อนก่อน ดูบนเขาไว้อะ
I'm recalling a teammate.
บนเขาบนเขาเห็นปะ
Thanks.
น็อกแล้วน็อกแล้วเข้าวงดีกว่า ไป เข้าวงดีกว่าเพื่อนขึ้นรถขึ้นรถ โอ้ ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ใหญ่โอ้โห วงแรงนะจ้าพี่ใหญ่ไม่ได้เข้าอ่ะ
ที่เสียงหายเพื่อน ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ไอคิวมึงไม่รอ เลย
Marked a location.
เฮ้ย
คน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 
บนเขาบนเขาชิดชิดชิด
Marked a location. Marked a location.
เห็นแล้วเพื่อนใจเย็น สองตัวได้
Marked a location. Help! Marked a location.
เฮ้ยมีคนโดดลงมาเต็มเลยเพื่อน
ได้ยินไหม
ดูได้เลย
เบอร์สามกูโดนส้นตีนอะไรวะเนี่ย ไอ้กูเลยเพื่อน ไหนวะ
หลังหินก็มีเนี่ย
อยู่ไหน
Watch out!
เนี่ยเนี่ย
Watch out!
จะเต็มเลย วิ่งก่อนกู
เฮ้ยหลังมาวะ
เอาหน้าก่อนเอาหน้าก่อน มันตรงเข้าผมอีกแล้วโอ้โหวิ่งแล้ววิ่ง
บินไปนู่นแล้วบินไปนู่นแล้ว
แล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
Watch out!
มันบินแล้วมันบินแล้ว
เอาเอาเอา
เฮ้ยมีคนชิดกู
ไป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 
แตกแตกอันนี้แตก
ตี้มาตี้มาตี้
อ๋อ
Awesome.
กูกูเล่นเหมือนกันนะเนี่ย
แม่ เฮ้ยมีคนขี่รถมาเพื่อน
มีรถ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 เห็นไหม
Marked a location.
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ขี่ไปโน่นแล้วไปโน่นแล้ว
Marked a location.
อ่าเอ้ย ระวังระวังระวัง เอาข้างๆก่อนเพื่อน
Marked a location.
ยิงกูเหรอเจอเพื่อนกูดิเพื่อนกูแม่นนะบอกเลย
โหของจริงกูอะ เหี้ย ยิงยิง นี่
รถรถรถหลังรถหลังรถ
เห็นละตรงไหนวะ หลังรถไหนอะไม่เห็น
เนี่ย
Marked a location.
อ๋อ
ยิงกับช้างไอ้เหี้ย โอ้โหเต็มเลยฮ่า
ระเบิด
ย้อนกลับไม่ทันด้วย
ใกล้ใกล้ใกล้
Help! Marked a location.
เจ็บแล้วเจ็บแล้วกู
Awesome.
เจ็บแม่เล่นสกูแตกไอ้เหี้ย
เอามันซ้ำมึงเหรอ
ได้อยู่แถว เออทำแล้วทำแล้ว เอา
เอาเลือกจัด
เอาเรื่อง กินทอมมาเพื่อน
ฮะ กินท่อมเหรอ ไม่เคยกินเลยวะเพื่อน
อืม อะไร
ไม่เคยกินเลย ไอ้เหี้ยหมีนี่หว่า
โอ้โหเนี่ย
ไม่เคยจริง
ใช่เหรอ
ๆเออไม่เคยจริง
มึงเนี่ยนะไม่กินทอม
ๆไม่เคยกินจริงๆนะ เฮ้ย
เดี๋ยวนี้กูหมดวันละห้าหกลิตรนะคนเดียว
แจ๋วจัด ชีวิตปัด
ตัวนั้นเลยตัวนั้นเลยจำหมวกได้หมวกดำๆอ่ะ
ใช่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 
เห็นปะตรงต้นไม้อ่ะมึงเห็นปะต้นไม้อ่ะ
มีคนมา
เยอะจัดเนี่ยเนี่ยเล็ก เฮ้ย ล้ม
Awesome.
เรียกเรียกหัวซ้ายซ้ายมือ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 
เนี่ยหน้ากูมีเนี่ยเพื่อน
ตัวนึงตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึง น่าจะน็อกวงแล้วมั้งข้างหลังไงเห็นไหมข้างหน้าเลย อ่ะสองสอง มึงมึง วัดวัดกับมันเลยมึงต้องเข้าวงเหรอเพื่อน
มาต่อได้ดิจัดไปรออะไรเอ้า เราเป็นนักเลงอยู่แล้ว มาดิ
เออ
ก็ปรู ว่าไงวัยรุ่น แบบเลย วัยรุ่นไม่ต้องไม่ต้อง
เอ้า แล้วทำไมมันไม่ตายวะ
<laughs> มันมีชุบไง <laughs> ไม่ต้องชุบ
อ๋อ
วัยรุ่น
Awesome.
มันมีชุบเว้ยมันมีแบบว่าเก็บชุบชุบตัวเองได้เป็นพยาบาล
อ๋อแล้วทำไมทำไมกูฟื้นวะ
We are number one.
พื้นดิถ้าทีมเรากินไก่อะ
ตาย
อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม See you again.